ป้าจ๋าพามาให้อาหารปลาจริงๆนะคะ โอ้เปียกเลยเพื่อนๆเลย อืม อืม โอ้ ยังไม่ได้ออกมากับเปียกภาพ แต่เมื่อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อเพื่อนๆบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ รับรองเพื่อนก็ออกมาอยู่แล้ว ว้า โอ้ เปียกเปียก บ่ได้มาเลี้ยงโดนแล้วการเลี้ยงปลาสวายในบ่อนะคะเพื่อนๆ เฮียเราอยากเบิ่งแบบนี้ล่ะ โอ้ภาษาเปียก เปียกเบิด เปียกหรือได้เพื่อนๆโอ้ เปียกครับ เขาตีขึ้นมา เขาตีขึ้นมาจนเปียกเลยเพื่อน การเลี้ยงปลาสวายนะคะ การเลี้ยงปลาสวายนะคะเนาะ ก็จะพายเรือ พายเรือไททานิกมาเลยโอ้ เรือก็โยกไปโยกมาอยู่เพื่อนๆ เรือก็โยกไปโยกมาก็ ใหญ่แล้ว พอมกอ่ะ เกินมกอ่ะ อ้อมสามโตสุดเบิดอ้อมสามโตก็เต็มเตยแล้วเพื่อนๆ เพื่อนวะ พามาเลี้ยงปลานะคะโอ้ เนี่ยป้าจ๋า โอ้ เนี่ย ป้าจ๋ามาอีหลีเนี่ย โอ้ แต่สุดทวดอยู่ เนี่ย เอามือจุ่มลงก็ได้ จุ่มลงเขาก็คิดว่าเขาโตอยากโทรศัพท์เลย เขาก็คิดว่าเขามาให้อาหาร นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้มาให้เพื่อนๆได้เบิ่งจ้ะ อืม อืม เขา นี่คือโทรศัพท์เปียกเบิ่งละเพื่อนๆ อ่า อ่า อันนี้ภาษาพามาให้อาหารปลาจริงๆนะคะเพื่อนๆมาดู บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆนะคะ บ่ได้มาให้นานแล้วได้ ที่มันเหลือน้อยเดียวนะอาหาร เนี่ยแต่ว่ามันโตแล้วให้เขากินแบบธรรมชาติได้แล้วแบบนี้นะ รอบๆนะคะรอบๆเนาะ รอบๆเนี่ยบนเขียวๆมืดๆอะแม่นเบิดเลยนะเพิ่นยังไม่ได้ออกมาเบิดเลยนี่ค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะปลาแปดหมื่นตัวก็จะเห็นประมาณ เดี๋ยวเพิ่นโตขึ้นเรื่อยๆยังจะเห็นเนาะเพื่อนๆ ยังจะเห็นว่าจำนวนเพิ่นหลายแค่ใด ล่อออกมาล่อมาหายายจ๋าแล้วก็ โอ้ สุดยอดมากเพื่อนๆ สุดยอดมากๆเลย แตกสวดๆเลย เพื่อนๆเถอะ อืมแตกสวดๆอยู่นะคะโอ้ ยายจ๋าฮอดเปียก เบิ่งเอา ยายจ๋าฮอดเปียกเพื่อนๆเถอะ โอ้ย เพื่อนๆว้าว โอ้ แตกสวดๆอยู่ มาเด้อไผ่ว่างมาเลี้ยงปลาสวายด้วยกันนะคะโห น้ำแตกเลยจ๋าเบิ่งโอ้โอ้ แตกสดๆสดๆเลยเพื่อนๆ เป็นการเลี้ยงปลาสวายในบ่อนะคะ เบิ่ง เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่นะคะเจอกันใหม่ใน เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆโอ้ โอ้ ป้าจ๋าเปียกบนละกางเกง อืมเปียกเอากระเด็นมาใส่เปียกบนละ อย่าลืมนะคะ ใครชอบการเลี้ยงปลาว้าว ใครชอบการเลี้ยงปลานะคะ โอ้ น้ำกะทิข้าวตา อืม ว้า เปียก โอ้เนี่ยอาจารย์มาเรือไททานิกนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจยายจ๋านะคะ มาเลี้ยงปลาสวายในบ่อกันนะคะเพื่อนๆเบิ้งผู้กาน้ำก็มาแหละพวกเห็นไหมคะ โซล่าเอลีได้เพื่อนๆเลยใช่ นี่นะคะ มานะคะเห็นไหมโอ้เปียก เปียกโอ้ โอ้ โอ้ อันนี้ดี เขามานะคะเพื่อนๆเขามากินกับมือเรานะคะว้าวว้าวว้าว เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่นะคะยายจ๋าพามาให้อาหารปลาค่ะ เรียบร้อยไปแล้วคุณยังอยากอยู่ ยังอยากอยู่